สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel pun1818 Gamer นะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่จะเตะกันในช่วงเมษาหรือช่วงสงกรานต์นี้นะครับ ก็ มีแต่คู่น่าสนใจนะครับ เรียกได้ว่าเดือดทั้งนั้น 8 ทีมเนี่ยมีใครกันบ้างนะครับ ก็จะมีอาแจก จูเวนตุส บาร์เซโลนาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล ปอร์โต แล้วก็แมนซิตี้กับสเปอร์ครับ โดยคู่แรกเนี่ยจะเป็นอาแจกพบกับยูเวนตุสนะครับ คู่นี้เนี่ยก็ เรียกได้ว่า ก็ถือว่า เดาไม่ยากนะครับว่าใครจะเข้ารอบ แต่ปาฏิหาริย์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับในฟุตบอลอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ซึ่งยูเวนตุสเองเนี่ย ร้อนแรงมากๆเลย กับนัดที่แล้วที่พลิกกลับมาชนะแอตเลติโกมาดริดได้ 3-0 นะครับ โดยชายที่ชื่อคริสเตียโนโรนัลโดอันนี้สุดยอดอยู่แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น King of UCL นั่นแหละ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยพบกับอาแจกนะครับเพิ่งไปยิงเรอัลมาดริดมา 4-1 นะครับ เนื่องด้วยจาก เรอัลมาดริดเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับในช่วงนี้แต่ว่ารายการนี้มันเป็นรายการใหญ่เนาะ และเป็นแชมป์เก่าด้วย อาแจกก็ไฟแรงเหลือเกินนะครับ ยิงไปถึง 4-1 เรียกว่ามีแต่วัยรุ่นเนาะ ก็ คิดว่ายูเวนตุสน่าจะชนะได้นะครับ ขอฟันธงว่ายูเวนตุสเพราะว่ายูเวนตุสเนี่ยเก๋าเกมกว่าแน่นอน แล้วก็ตัวผู้เล่นก็ดีกว่านะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะคู่นี้น่าจะยูเวนตุสครับ ในคู่ต่อมาเนี่ยเป็นปอร์โต้นะครับพบกับลิเวอร์พูล คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วในรอบแบ่งกลุ่มครับ แล้วก็ ผลเนี่ย นัดแรก 0-0 นะครับ แล้วก็อีกนัดหนึ่งเนี่ยลิเวอร์พูลถล่มเละเลย 5-0 เรียกได้ว่า ปอร์โต้กลับบ้านไม่ถูกเลยนะครับ แล้วก็เกมนี้ได้มาเจอกันในรอบ 8 ทีมสุดท้าย ส่วนตัวเนี่ยคิดว่า น่าจะไม่ใช่งาน ยากเลยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลเพราะว่าแรงอยู่แล้ว แล้วก็ เรียกได้ว่าปอร์โต้เนี่ยสำหรับผมนะ มันอ่อนสุดแล้ว ใครๆก็อยากเจอมันนะปอร์โต้คือแบบจับฉลากได้ปอร์โต้นี่คือต้องเฮแล้วอะ่ะ แล้วก็แน่นอนครับลิเวอร์พูลน่าจะเข้ารอบครับ คู่ต่อมาเป็นบาร์เซโลนาพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้น่าจับตามองมากเลยนะครับ แล้วว่าเป็นบิ๊กแมตช์หนึ่งบิ๊กแมตช์เลยนะครับในรอบนี้ ก็เรียกได้ว่าบาร์เซโลนาเนี่ยโหดอยู่แล้วใครๆก็รู้ใช่ไหม แล้วก็แมนยูเนี่ยมันกำลังได้ใจนะครับ เนื่องจากเอาชนะ ปารีสมาได้ 3-1 ซึ่งก็เป็นปาฏิหาริย์นะครับ และก็อาจจะสร้างได้อีกในการเจอบาร์เซโลนานะครับ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ แต่ว่าการเจอกันล่าสุด 2 นัดเนี่ย คือเจอกันในรอบชิงของยูฟ่านี่แหละ และก็เป็นบาร์ซ่านะ ชนะทั้ง 2 นัดเลยในปี 2009 แล้วก็ปี 2011 นะครับ โดยเลโอเนลเมสซี่เนี่ย เมสซี่ก็ซัดทั้ง 2 เกมเลย และเกมนี้ก็คาดว่าน่าจะยิงอีกนะ แมนยูก็หนักหน่วงนะ แต่ว่าอะไรเกิดขึ้นได้ในยูฟ่านะครับ ก็เอาใจช่วยครับ เอาใจช่วยนะครับสำหรับแฟนแมนยูแต่ผมไม่ใช่นะฮะ <laughs> ต้องบอกก่อนไม่ใช่ทั้งแฟนแมนยูแล้วก็แฟนหงเลยนะฮะ แล้วก็อีกคู่นึงเนี่ยเป็นแมนซิตี้พบสเปอร์นะ คู่ที่เราเริ่มฟันธงแต่ผมขอฟันธงว่าบาร์เซโลนาน่าจะเอาชนะแมนยูได้นะครับโอเค คู่ต่อมาเนี่ยเป็นแมนซิตี้เจอกับสเปอร์คู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งบิ๊กแมตช์เลยนะแล้วก็เป็นลีกเดียวกันเจอกันด้วยโอ้โหแหมเข้ามาทั้ง4ทีมนะปีนี้พรีเมียร์ลีกร้อนแรงเหลือเกินครับ แล้วก็คิดว่า แมนซิตี้เนี่ยน่าจะชนะนะคิดว่าน่าจะชนะนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดโอ้โหนะที่แล้วนี่ในบ้าน 7-0 เล่นบอลหรือเล่นบาสนะครับ 7-0 เลยนะ เรียกได้ว่าชาเก้นี่คือแบบ ไปไม่เป็นเลยอ่ะ นัดนี้มาเจอกับสเปอร์สเปอร์ก็ใช้ได้นะแล้วก็ฟอร์มคงที่พอมาถึงรอบนี้เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นครับในรอบ8ทีมสุดท้ายหรือรอบน็อกเอาท์นั่นแหละ แล้วก็แมนซิตี้เนี่ย เรียกได้ว่าตัวพร้อมทุกอย่างพร้อม แต่ก็ประมาทไม่ได้นะสำหรับแฟนเรือใบประมาทไม่ได้นะครับแล้วก็ น่าจะมันอะในเกมคือคู่แมนยูกับ คู่แมนซีเนี่ยมันแน่นอนนะครับก็รอติดตามกันได้นะช่วงเมษายนนะครับ โอเค สำหรับวันนี้เนี่ยเพื่อนๆคิดว่าใครจะเข้ารอบหรือว่าเพื่อนๆเชียร์ทีมไหนกันเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปได้นะครับวันนี้ก็มาแชร์ ในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวให้ได้ฟังหรือว่าทัศนคติส่วนตัวนะครับก็ ถือว่าคุยกัน ขำๆแล้วกันนะหลังจับฉลากมานะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนนี้ถ้าเกิดใครชอบใจก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมจบครับขอบคุณครับบ๊ายบาย